This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมา pep talk กันนะครับ pep talk คืออะไร pep talk ก็คือ a talk intended to make someone feel more courageous or enthusiastic คำพูดที่ปลุกใจให้กำลังใจสร้างความมั่นใจ กระตุ้นให้ใครสักคนหนึ่งพยายามมากขึ้น อย่าท้อแท้แล้วก็พยายามคิดในแง่บวกเข้าไว้ประมาณนี้นะครับ หลายๆ ครั้งคนที่อยู่ใกล้ตัวเราอาจจะไปเจออะไรที่ fail นะครับพยายามเต็มที่แล้วแต่ก็ยังพ่ายแพ้กลับมา หรือแม้แต่ตัวเราเอง บางทีเราลืมนะว่าตัวเราเองก็ต้องปลุกใจตัวเองเหมือนกันนะ ผมเคยพูดบ่อยเลยเรื่องของการแบบ talk to yourself พูดกับตัวเอง ไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามทีนะครับ แต่ว่าด้วยความที่คำนี้ดีเนาะ <laughs> ก็จะเชียร์ให้คุณผู้ฟังพูดกับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษบ่อยๆ แต่ทีนี้อันนึง message แบบหนึ่งที่เราน่าจะพูดกับตัวเองได้นะครับ ก็คือเรื่องนี้แหละ ให้กำลังใจตัวเอง ปลุกใจตัวเอง ต่อให้ไม่มีใครมาคอย cheer up เรา เราเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเองก็ได้นะครับ วันนี้ไปเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น 30 seconds to confidence ใช้เวลาเพียงแค่ 30 วินาที เพื่อปลุกนะครับ เรียกกอบกู้ความมั่นใจของคุณกลับมาอ่ะลองมาจับเวลาพร้อมๆกันดูซิว่ามันจะ 30 วินาทีจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมกลับมาแปลนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอพูดรวดเดียวก่อน 1 2 3 ไปครับ Be you, be strong. Don't let yourself get lost in the needs of others. Focus on what you want, what you imagine, what you see to be true. Don't block your own light, your own growth, your own future. Don't be too hard on yourself. You're doing the best you can. 21 วินาที ไม่ถึง 30 วิ ไม่ถึงครึ่งนาทีเลยนะครับอ่ะลองมาดูเมื่อกี้พูดอะไรไปบ้าง อันแรกเลย be you, be strong หลาย ๆ ครั้งเนี่ย เวลาเราเสียความมั่นใจ เพราะว่าเรา fail เราพลาดใช่ไหม เราได้รับการปฏิเสธจากคนอื่น เราก็เลยไม่มั่นใจว่า เฮ้ย เป็นตัวเราแบบนี้มันดีแล้วจริงเหรอ เริ่มไม่อยากเป็นตัวเอง เราต้องไปเป็นเหมือนคนอื่นหรือเปล่า ที่เขาประสบความสำเร็จ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นเรานี่ไม่ดีเลยเนาะนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นเราดีที่สุดแล้ว ต่อให้เราอยากจะเป็นคนอื่น จะไปก๊อปจะไปทำตามเขา เราก็เป็นเขาไม่ได้ ดีที่สุดคือเราเป็น number two ของเขาอะเราทำไมเราจะไปเป็น number two ของคนอื่น เราเป็น number one ของตัวเราเองดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น be you, be strong เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ เข้มแข็งเข้าไว้ Don't let yourself get lost อย่าปล่อยให้ตัวเองหลงทาง get lost คือหลงทาง in the needs of others แทนที่เราจะเดินมุ่งหน้าไปในที่ที่เราอยากไป แต่พอเจอความต้องการของคนอื่น the needs of others อยากให้เราทำนู่น คาดหวังให้เราเป็นอย่างนี้ เราเริ่มหลง เฮ้ย หรือจริงๆ ทางที่เราจะไปมันไม่ดีวะ เราไปอย่างที่เขาบอกให้ไปดีกว่าไหม Don't get yourself lost in the needs of others ตรงนี้ก็คือ อย่าเอาความต้องการของคนอื่นเป็นที่ตั้งครับ อันต่อมาคือ focus on what you want, what you imagine, what you see to be true มุ่งหน้าไปในที่ที่เราต้องการ เราอยากได้อะไร เราจินตนาการอะไรเอาไว้ เราคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่จริงแท้สำหรับเรา สำหรับเรานะ คนอื่นเขาอาจจะหวังดี อยากให้เราได้ดีอย่างที่เขาคิดว่าควรจะเป็น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการหรือเหมาะกับเราก็ได้ เราต้องรู้ดีที่สุดนะครับ Focus จดจ่อในสิ่งที่เราต้องการนะครับ Don't block your own light, your own growth, your own future. Don't block your own light ดีจังเลยคำนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะหมายถึงสมมติเราเป็นต้นไม้ แล้วก็ต้องการแสงแดดใช่ไหม เราอะดันไปทำในสิ่งที่จะมากั้นไม่ให้เราได้รับแสง ได้รับแหล่งพลังงาน หรืออีกเซนส์หนึ่งก็คือเราเป็นแหล่งฉายแสงเรามีความเป็นประกาย แต่ว่าเราดันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่บล็อกไม่ให้แสงจากเราเนี่ยได้กระจายเปล่งออร่าออกไปนะครับ อย่าขวางทางเจริญของตัวเองนั่นเองนะครับ ลองเช็คดูว่าคุณทำอะไรที่เป็นการเป็นอุปสรรคต่อตัวเองอยู่หรือเปล่า Don't be too hard on yourself อันนี้สำคัญมากเลยนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเต็มที่แล้ว ต่อให้มันไม่ได้ผลสำเร็จ มันไม่ได้แปลว่าเราแย่นะ มันมีปัจจัยอีกเยอะมากเลย แต่ถ้าสมมุติเกิดเราเฆี่ยนตีตัวเองอย่างใจร้าย ใช้คำหยาบๆคายๆนะครับ เราก็จะรู้สึกแย่ต่อให้คนอื่นชม แบบเฮ้ยพยายามเต็มที่แล้วเฮ้ยแกทำได้ดีมากแล้ว แต่ถ้าตัวเราเองยังด่าตัวเองอยู่ในใจคำชมของคนอื่นก็เข้ามาไม่ถึงนะ ผมเคยได้ยินคำพูดหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะมาจาก Are You OK ที่พี่ดุจดาวพูดไว้ เขาบอกว่าให้พูดกับตัวเองเหมือนเราพูดกับลูกหมา ควรจะพูดกับตัวเองด้วยเสียงสองนะครับ <laughs> ด้วยความเอ็นดูอย่างยิ่งนะครับ คนอื่นอาจจะบอกว่า เฮ้ยบิ๊กดีมาก เฮ้ยบิ๊กต้องปรับปรุงนะ แต่คุณต้องพูดกับตัวเองว่าบิ๊กพยายามเต็มที่แล้ว ไม่เป็นไรนะพูดกับตัวเองเหมือนพูดกับลูกหมา พูดกับตัวเองด้วยเสียงสองนะครับ Don't be too hard on yourself อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป อย่าใจร้ายกับตัวเองมากเกินไป และสุดท้าย you're doing the best you can เราทำดีที่สุดแล้ว แต่อันนี้ต้อง make sure ว่าที่สุดแล้วจริงหรือเปล่านะ ถ้ามันดีที่สุดแล้วก็ต้องบอกตัวเอง ให้ตัวเองยอมรับว่า เฮ้ย เราทำดีที่สุดแล้วว่ะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ อาจจะมีหลากหลายสาเหตุคราวหน้าเอาใหม่นะครับ นี่คือสิ่งที่ 30 วินาทีไม่ถึงอ่ะแต่ต้องบอกกับตัวเองนะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากจะเอามาฝาก เขาเรียกว่าเป็นการ practice positive self talk ไหนๆเราพูดถึงเรื่องการพูดกับตัวเองแล้วเนาะเราก็มา practice ฝึกนะครับ positive self talk พูดกับตัวเองดีๆนะครับ ในแง่บวกกันบ้างดีกว่า ประโยชน์คืออะไร 1. Relieve stress ลด relief ก็คือทำให้เบาบางลง ทำให้ความเครียดนั้นเบาบางลง Increase your self esteem รู้สึกความรู้สึกดีต่อตัวเอง ความรู้สึกเห็นคุณค่ากับตัวเองก็จะเพิ่มขึ้น Gradually strengthen your mind ทำให้จิตใจของคุณเนี่ยค่อยๆ แข็งแรงขึ้น และสุดท้ายนะครับ help train your brain to think positively, which will be the source of your future attitude. สมองเราอ่ะก็เป็นเหมือนลูกหมาลูกแมวของเราเหมือนกันนะ ต้องฝึกมัน อยากให้มันเป็นยังไงต้องฝึกมันนะครับ การพูดกับตัวเองแบบ positive ก็จะเป็นการฝึกให้สมองของเราคิดแบบ positive แล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็นแหล่งพลังงานของเราในอนาคตในการทำอะไรต่อมีอะไร ให้เรามีทัศนคติที่ดีต่อโลกนี้ในอนาคตต่อไปนะครับอ่ะมีทั้งหมด 5 คำถาม ไม่ใช่ 5 คำถาม 5 ประโยคที่คุณต้องเติมคำในช่องว่างนะครับ ข้อ 1 I'm awesome because จุดจุดจุดข้อ 2 I'm proud of myself because จุดจุดจุดข้อ 3 Even though จุดจุดจุด didn't work out, I am moving forward. ข้อ 4 One of my strengths is และข้อ 5 I am thankful for จุดจุดจุดมาดูไปทีละข้อนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ด้วย ข้อ 1 I'm awesome because เราเนี่ยมันเจ๋งสุดๆไปเลยเพราะว่าอะไร อ่ะ ลองพูดดู I'm awesome because I can always smile and nothing gets me down. ฉันเป็นคนเจ๋งมากเลย เพราะว่าเรายิ้มได้ในทุกสถานการณ์ ไม่มีอะไรทำให้เราหดหู่หรือว่าอารมณ์เราตกต่ำได้เลยเป็นคนแบบมี positive attitude อย่างยิ่งI'm awesome. I'm awesome because I care about people. ฉันนั้นยอดเยี่ยมมากเพราะว่าฉันเป็นคนใส่ใจผู้คน ใส่ใจทุกคนเลย I'm awesome because I started to learn guitar and it's going great. I think I can really be good at this.
ฉัน awesome มาก ฉันเจ๋งมากเพราะว่าเนี่ยเพิ่งเริ่มเรียนกีตาร์แล้วมันก็ไปได้สวยมากคิดว่าเราต้องเก่งในการเล่นกีตาร์ได้แน่ๆเลย I'm awesome because คุณต้องคิดให้ออกว่าความ awesomeness ของคุณคืออะไรบ้าง แล้วต้องบอกตัวเองนะครับ แค่อย่างเดียวก็พอ ข้อ 2 I'm proud of myself because ฉันภูมิใจในตัวฉันเองมากเลยเพราะว่าอะไร นึกให้ออกสักหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่างนะครับ I'm proud of myself because I've lost 5 kilos and I didn't think I could, but I can. ลดน้ำหนักไปได้5กิโลแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะทำได้แต่ทำได้เว้ย I'm so proud of myself. I'm proud of myself because finally I cleaned my room like I intended to. ภูมิใจในตัวเองมากเลยที่ในที่สุดก็ลุกขึ้นมาจัดห้องได้แล้ว ตั้งใจมาตั้ง 4 ปี ไม่เคยทำได้ เฮ้ยทำได้แล้ว ภูมิใจในตัวเองมากเลยนะครับ I'm proud of myself because I've saved some money and it's enough for my next trip. ภูมิใจในตัวเองมากเลย เก็บตังค์ได้ แล้วมันก็มากพอที่จะไปเที่ยวอย่างที่ต้องการ อย่างที่แพลนไว้ นี่คือสิ่งที่คุณภูมิใจในตัวเอง ข้อ 3 Even though จุดจุดจุด didn't work out, I'm moving forward. Even though the project didn't work out, even though our plan didn't work out, even though my last relationship didn't work out. สิ่งที่ตั้งใจไว้ แผนของเรา ความสัมพันธ์ของเรากับแฟน ซึ่งเป็นแฟนเก่าไปแล้ว ต่อให้มัน didn't work out ไม่เป็นไปอย่างที่คิด ไม่ได้ผล พัง I'm moving forward. เราก็ยังจะก้าวต่อไป ไม่ยอมติดแงกอยู่ตรงนี้หรอก Even though it didn't work out, I am moving forward. ข้อ 4 One of my strengths is ความแข็งแรงจุดเด่น สิ่งที่เราเก่งมาก ๆ คืออะไร One of my strengths is I'm a good listener. เป็นคนฟังเก่ง เพื่อนจะชอบมาคุยให้ฟัง แล้วเป็นคนที่ตั้งใจรับฟังคนอย่างยิ่ง ทุกคนบอกว่าอยากคุยกับเรา One of my strengths is my ability to bounce back, getting up on my feet no matter how bad things get. เป็นคนกระเด้งกลับขึ้นมาแปลว่าอะไร แปลว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้น เราจะกลับมาโอเค ได้เหมือนเดิมได้เร็วมาก และได้เสมอ นั่นคือหนึ่งในจุดเด่นของเรา One of my strengths is I can be very persuasive. I can just talk anyone into anything, basically. อันนี้อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะของบางคนที่เป็นคน persuasive มาก หว่านล้อมเก่ง จูงใจคนเก่ง I can just talk anyone into anything.
ประโยคนี้แปลว่าสามารถจะพูดกล่อม ให้ใครทำอะไรก็ได้ เป็นความสามารถพิเศษเนาะ นั่นสังเกตว่า one of my strengths เติม s แปลว่า เรามีข้อดีหลายข้อ อย่างหนึ่งคืออะไร อย่างน้อยต้องคิดให้ออกหนึ่งอย่างนะครับ ว่าจุดเด่นสิ่งที่เราเก่งกว่าคนอื่นคืออะไร เติมคำในช่องว่าง และสุดท้าย I am thankful for รู้สึก ดีจังเลยรู้สึกขอบคุณที่มีสิ่งนี้ ที่สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรา เช่น I'm thankful for my family. They're so supportive and love me no matter what. รู้สึกขอบคุณครอบครัวของเรา พ่อแม่พี่น้องต่างๆ support เราทุกเรื่อง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงรักเราเสมอ I'm thankful for the chance I get at work. I don't want to let them down, so I'll try my best. รู้สึกขอบคุณโอกาสที่ได้จากที่ทำงาน ให้โปรเจกต์ดีๆ ให้โอกาสเราในการทำนู่นทำนี่ที่จะ ทำให้เราโดดเด่นขึ้นมา แล้ว เราก็ไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับ หรือว่าคนที่ให้โอกาสเรา เพราะฉะนั้นเราจะพยายามเต็มที่เลย I'll try my best. I'm thankful for my dog ก็ได้นะ <laughs> ครับ This guy also loves me no matter what. รู้สึกขอบคุณที่มีเจ้าหมาตัวนี้อยู่กับเรา ไอ้นี่ก็เหมือนกันคือไม่ว่ายังไงก็รักเราเสมอ What are you thankful for? คุณรู้สึกขอบคุณหรือรู้สึกดี ที่มีอะไรอยู่กับคุณบ้าง ที่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง นะครับ นั่นคือ2แบบฝึกหัด ที่อยากจะฝากไว้ แล้วก็อยากจะให้ทำเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ต้อง ตอบทุกคำถามนี้ทุกวันก็ได้นะ เลือกเอานะครับว่าคุณอยากตอบว่าอะไร วันนี้เราอยากพูดเรื่องอะไร อยากจะพูดเรื่องของความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะ move on เราต้องลุกขึ้นให้ได้ อยากจะพูดถึงจุดเด่นของเรา อยากจะพูดถึงสิ่งที่เรารู้สึกอยากขอบคุณ เลือกได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้พูดกับตัวเอง และจะดียิ่งขึ้นอีกถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษ เป็นการฝึกภาษาด้วยในตัวนะครับ ผมว่าเป็น skill ที่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดเราสามารถสื่อสารกับตัวเองและไม่ต้องรอให้คนอื่นมามอบกำลังใจ หรือมอบความแข็งแรงให้กับเรา เรามอบให้กับตัวเองได้ เรารู้จักตัวเราเองดีที่สุดนะครับ เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา เรารู้ว่า เราเก่งเรื่องอะไร เราอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ ต้องขุดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาบอกตัวเองเสมอๆ ไม่งั้นมันจะลืม ความ fail เอ่ยคนอื่นเอ่ยต่างๆ ที่มัน distract เราจะทำให้เราลืม อะไรดีๆ ที่เรามี และสิ่งที่เราควรจะบอกกับตัวเองอยู่เสมอ จำไว้นะครับ นั่นคือ Pep Talk P E P T A L K Pep Talk that you can just talk to yourself about, that you can just tell yourself. อย่าลืมบอกกับตัวเองในสิ่งเหล่านี้ด้วย แค่ 30 วินาทีครับ พูดปลุกใจแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกัน เป็นภาษาอังกฤษบอกคนอื่นก็ได้ แล้วก็อย่าลืมบอกตัวเองด้วยครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ pep talk ก็คือคำพูดเพื่อปลุกใจให้กำลังใจ สร้างความมั่นใจนั่นเอง pep talk Be you, be strong เป็นตัวของตัวเองเอาไว้ เข้มแข็งเข้าไว้ Be you, be strong. Don't let yourself get lost in the needs of others. อย่าเอาความต้องการของคนอื่นเป็นที่ตั้งครับ Don't let yourself get lost in the needs of others. Focus on what you want, what you imagine, what you see to be true. ให้จดจ่อในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราเคยจินตนาการเอาไว้ สิ่งที่คุณเชื่อมั่นว่าจริงแท้แน่นอน และสามารถจะเป็นจริงได้นะครับ Focus on what you want, what you imagine, what you see to be true. Don't block your own light, your own growth, your own future. อย่าปิดกั้นตัวเองจากการเติบโตและอนาคตที่รอคุณอยู่ จากความสำเร็จที่มันสามารถจะทำได้นะครับ อย่าเป็นอุปสรรคต่อทางเจริญของตัวเองครับ Don't block your own light, your own growth, your own future. Don't be too hard on yourself. อย่ากดดันเคี่ยนตีใจร้ายกับตัวเองมากเกินไป Don't be too hard on yourself. You're doing the best you can. เราทำดีที่สุดที่จะทำได้แล้วแหละ You're doing the best you can. แล้วก็แถมอีกหนึ่งสำนวนที่น่าสนใจครับ Talk anyone into anything ก็คือเกลี้ยกล่อมหวานล้อมให้ใครทำอะไรก็ได้ทั้งสิ้นเลย Talk anyone into anything. และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 4,623 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ คุณผู้ฟังครับอย่าลืมว่าตอนนี้บน Facebook เรามีกลุ่มคำนี้ดีแล้วนะครับ ชื่อว่าภาษาดีชีวิตดีกับคำนี้ดีพอดแคสต์ถ้าเกิดมีความสนใจในเรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่ใช่แค่สนใจเฉยๆ ไม่ใช่อยากแค่แบบได้คะแนนดีๆ ตอนสอบแต่ว่าอยากใช้มันให้เก่งจริงๆ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สนุกในการใช้จริงๆ ไม่ว่าจะใช้ฟังพูดอ่านเขียนนะครับ เอาไปอ่านหนังสือ เอาไปดูหนังดูซีรีส์ เอาไปฟังเพลง หรือเอาไปพูดคุย แต่การพูดคุยบางทีก็มีอุปสรรค เพราะว่าเราไม่รู้จะพูดกับใคร คุยกับใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่กลุ่มนี้มีคนที่รู้สึกเหมือนคุณเยอะมากและทุกคนผมเชื่อว่าพร้อมจะมาแลกเปลี่ยน แล้วก็พูดคุยหาเรื่องคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไปที่กลุ่มนี้เลยถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ และนี่คือสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ภาษาดีชีวิตดี โดยคำนี้ดีพอดแคสต์บน Facebook นะครับ แล้วก็ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ด้วยครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.